เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 เวลา 18:20 น.ที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย ว่าที่ร้อยโทณัฐรัตน์ใหญ่ผา ผู้อำนวยการโรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ ดร.เสริมชัยกิติไพบูลย์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ พร้อมคณะภาคีเครือข่ายและบรรดาผู้ปกครองนักเรียน ได้ไปรอต้อนรับคณะนักเรียนและครู โรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ ที่ได้รับรางวัลที่ 2 ในรายการ Place Grand Award จากการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมสำหรับเยาวชนระดับโลก REGENERON ISEF 2024 ระหว่างวันที่ 11-17 พฤษภาคม 2567 ซึ่งจัดขึ้นโดย Society for Science ณ นครลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา สำหรับโครงงานที่ได้รับรางวัลคือ Bee Spa นวัตกรรมแอ่งโคลนเทียมสำหรับให้แร่ธาตุในการเพาะเลี้ยงผึ้ง บนพื้นที่สูงเพื่อลดการตายของผึ้งในฤดูแล้ง